Three, two, one.
แคนดาโรซาประเพณีลงโฮงผี บ้านแช่ฟ้า
กลุ่มชาวชุมชนบ้านแช่ฟ้าหรือกลุ่มชาติพันธุ์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กลุ่มโพร่งหรือกลุ่มโปร จะอาศัยอยู่ที่ตำบลแช่ฟ้า อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่
ผู้คนในหมู่บ้านมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความน่าสนใจในด้านของประเพณี พิธีกรรม และความเชื่อ ที่มีความแตกต่างไปจากกลุ่มคนล้านนาที่อาศัยอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ
ประเพณีหนึ่งที่มีความน่าสนใจของชาวหมู่บ้านกะเหรี่ยงแห่งนี้นะคะ ก็คือประเพณีปิดบ้านค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีที่มีความน่าสนใจ ผิดแปลกแตกต่างจากชนชาวล้านนาทั่วไปนะคะ จะมีประกอบขึ้นทุกปีค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของเดือน สี่ เดือน ห้า ทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งประเพณีนี้เนี่ย ตั้งขึ้นบนความเชื่อพื้นฐานของแต่ละคนของชาวชุมชนบ้านแช่ฟ้าที่เป็นกะเหรี่ยงโพล่งค่ะ ซึ่งประเพณีต่างๆที่จัดขึ้นเหมือนกันนะคะ จะอยู่บนพื้นฐานความเชื่อของแต่ละคนค่ะ โดยที่ชาวชุมชนบ้านแช่ฟ้าเชื่อว่า ถ้าจัดประเพณีปิดบ้านขึ้น จะทำให้ชาวในชุมชนนะคะ เกิดความสุข ผู้คนอยู่อย่างมีความสุขร่ำรวยเงินทองค่ะ ไปไหนมีแต่ความโชคดี โดยเราจะมาดูกันค่ะ ว่าประเพณีของเขามีลำดับขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ถามเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมในหมู่บ้าน พิธีกรรมตอนเช้าทุนาก็ต้องทำ เรียกเรียกว่าเรียกชาวบ้านไว้ ให้รอพิธีกรรมทำพิธีกรรมต่างๆ อย่างต้มเหล้าจับไก่จับหมู อะไรบอกชาวบ้านเขาไว้ แล้วทีนี้ ตอนเช้าอ่าอีก อีกวันหนึ่งหรือว่าสองวันบอกเขาไปเอาใบตอง มาไว้ห่อ ของที่จะไปทำพิธีกรรม อย่างห่อข้าวห่อไอ้เครื่องต่างๆเอาไปทำพิธีกรรม ตอนเช้าก็จะไปที่บ้าน ของเจ้าพิธีกรรม หรือว่าเก้าผี เก้าผีนะก็จะมีชาวบ้านเขาไปอยู่ส่วนหนึ่ง ทีนี้ที่ที่บ้านเก้าผีนี่เขาก็จะไปเอาขี้ผึ้งขี้ผึ้งนี้ เทียนอะเทียนที่จุดในในพิธีกรรมใน โฮงนะเขาจะใช้มือ พันเอา มือมือทำเอา มือทำเอาหมด แล้วก็จะต้มไอ้ ต้มต้มเทียนไขจากขี้ผึ้งสดสดขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งที่ไม่ได้อันนี้นะขี้ผึ้งจากไอ้รางมาแล้วก็เขาจะมา กั่นเอาแต่ขี้มัน เรียกขี้ผึ้ง แล้วก็มาทำ ไอ้เอาสาย ได้นะมาทำเป็นสายข้างใน แล้วทีนี้เขาก็จะมา เขาจะใช้มือพันพันพันเสร็จแล้วเขาจะตัดเป็น เป็นครึ่งเป็นครึ่งประมาณสัก สามสิบ ประมาณเนี้ยสามสิบเล่มหรืออะไรเนี้ยเพราะว่าเขาจะเก็บไว้ไปทำพิธีในโฮงหรือว่าในไอ้ พิธีกรรมที่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง พอทำเสร็จอะไรเขาจะทำข้าวตอกทำดอกไม้อะไรเก็บไว้เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเข้าพิธีกรรมเขาก็จะไปดูกันไปดูข้างในบ้านของเจ้าพิธีกรรมเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมาดูหมูอีกทีหนึ่งว่าหมูนั้นดีหรือเปล่า หมูนั้นถูกลักษณะที่จะเอาไปเลี้ยงหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกเขาก็จะเปลี่ยน พิธีกรรมก็ไม่ดีเขาหมูถ้าไม่ดีก็พิธีกรรมก็ไม่ดีเขาก็เลย มาดูก่อนว่าหมูได้ถูกลักษณะหรือเปล่า หางไม่ด้วน หูไม่ขาด เขาก็จะเอาแบบนั้น แล้วก็ทีนี้ก็จากนั้น คนมีอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำความสะอาดในโฮงผีหรือว่าพิธีกรรมที่อยู่ในข้างในหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็จะทำพิธีไอ้ทำความสะอาดแล้วก็ทำตะแหลว ทำตะแหลวแล้วทำไอ้ ห่วงโซ่ แล้วก็มีขอกไอ้ข้าว ขอกข้าวขอกน้ำเขาเรียกไอ้เนี่ยเอาไม้ไผ่เนี่ยมาทำแล้วอยู่ข้างในก็ทำ ทำอะไรทำความสะอาดทุกที่เรียบร้อยหมด ก็กลับเข้ามาบ้าน ภาคบ่ายภาคบ่ายก็ มารอกัน ที่ก่อนที่จะเข้าไปโฮงเขาเรียกโฮงผีเนาะหรือว่าก็ไอ้ที่ทำพิธีกรรม อ่าพวกนี้ก็จะรอ รอไอ้เกาผีอะ เกาผีหรือว่าเจ้าพิธีกรรมอยู่สองสามคน เข้ามารอเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่มาก็ไม่ได้เข้าไปเพราะว่ารอต้องรอ รอเสร็จแล้วเขาก็นำเข้าไป ที่เราจะนำของที่จะเข้าไปเซ่นไหว้นี่ก็จะมีอยู่ ไก่ตอนแรกเอาไก่ไปเอาหม้อไปไว้รอต้ม แล้วก็เอาไปผูกไว้ที่ ใกล้กับ ศาลเจ้าหรือว่าไอ้โฮงนั่นแหละครับคนคนเหนือเขาเรียกโฮงผีโฮงนะครับหรือว่าศาลเจ้านั่นแหละเขาจะไป ไปผูกไก่ไว้นั่นก่อน ผูกไก่เสร็จเขาก็ เอา เอาหมูมา แล้วก็ เกาผีก็จะทำเกี่ยวกับเรื่อง ดอกไม้ธูปเทียนที่ไปขอขมา มันก็จะมีมีพิธีกรรมอยู่ในนั้นแหละมี มีทั้งดอกมีทั้ง ข้าวตอก มีทั้งธูปเทียนไปขอขมาแล้วก็ไปเชิญ เชิญเจ้าพ่อหลวง มา กินมาให้ลูกให้หลานเขามากินด้วยให้ อะไรต่างๆนานาที่อยู่บนเขา เพราะว่าเขานับถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณบรรพบุรุษ มา ทีนี้ก็ พิธีกรรมนะ จากนั้นเขาก็ไปเอาหมูมา เอาข้าว แล้วก็มีเหล้าคนไหนเอาเหล้ามาเอาข้าวมาก็เอาไปขึ้นไว้ที่หิ้งของ ฮงนะครับฮงฮงฮงผีเขาจะเอาขึ้นไปไว้ก่อน แล้วก็จะได้เชิญเจ้ามากินมาอะไรก็แล้วแต่ที่ว่า บอกเขาด้วยวิญญาณจิตวิญญาณคนเมื่อก่อนเขาเรียกจิตวิญญาณ แล้วแต่เขาจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่รู้เพราะเรื่องนี้มันเป็นสิ่งลี้ลับไม่มีใครรู้ เดี๋ยวนี้ก็ ทำพิธีเสร็จ ก็ ไปเอาหมูมาเสร็จเรียบร้อยเขาก็ จะฆ่าหมู ฆ่าหมูฆ่าไก่ โอ้เรียกไก่โทษทีเรียกไก่เรียกไก่ไปผูกกับ เกาผีหมู หมูไอ้ไก่น่ะเกาผีนี่เขาจะมีแต่ไก่ตัวผู้ มีไก่ตัวผู้อยู่สามคนก็สามตัว แล้วทีนี้ก็เรียกเรียกไก่ในนั้นมา เรียกไก่นี่ประมาณสามตัวเอาไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียไก่ตัวแม่ เอาไปผูกกับเกาผีก็ตัวเท่าๆกันกับเกาผีเกาผีส่วนมากจะไก่ตัวใหญ่ เสร็จแล้วเขาก็จะทำพิธีแบบว่าเอาเลือดไก่เนี่ย เอาเลือดไก่ฆ่าไก่เสร็จก็ ตัดคอนะเฉพาะของเกาผีนี่จะตัดคอ ตัดคอเลือดเอาเลือดไก่ไป ใส่ตะแหลว เอาเลือดหมูใส่ตะแหลว แล้วก็เอามาขึ้นหิ้ง ขึ้นหิ้งให้เจ้าพ่อกินใส่ที่ข้าวของเจ้าพ่อที่พวกเราเอาไป ให้เจ้าพ่อ แล้วก็ทำพิธีนั้นเสร็จข้าวหมูก็เผาหมู เผาหมูตอน เย็นมาหน่อย ก็เอาเหล้าเอาเหล้าไปเดี๋ยวไปขอพร ขอพรกับเจ้าพ่อ คนคนที่เป็นเกาผีก็จะขึ้นไปนั่ง อยู่ข้างบนแล้วก็จะทำพิธีไอ้หยาดน้ำคล้ายๆหยาดน้ำคล้ายๆแบบเอาน้ำให้ กับเจ้าที่เจ้าทางเหมือนกับพระหยาดน้ำแหละครับ เราเล่าแต่อันนั้นเป็นเหล้าทุกคนถ้าเอาเหล้ามาก็ให้ ใส่ที่เดียวกันแล้วก็เจ้าพ่อเขาก็จะหยาดน้ำลงไป เจ้าพ่อว่าไอ้เกาผีเขาจะหยาดน้ำลงมา หยาดเหล้าให้ไอ้นั่นกิน แล้วก็ เผาหมูทำพิธีเผาหมูเผาหมูเสร็จล้างหมูล้างไก่ไปต้มไก่นี่ต้มของใครของมันสมัยก่อนนี่ต้มรวมกันเดี๋ยวนี้เขาต้มของใครของมัน ต้มหม้อใครหม้อมันทีนี้ก็ต้มสุกสุกแล้วก็เอามาแบ่งกัน ทีนี้มาแบ่งกัน สมัยก่อนนี่จะต้มสุกแล้วมาแบ่งกันแต่เดี๋ยวนี้เขาเลยขอ ขอกับผีขอกับผีไอ้คนทรง คนทรงก็จะบอกมา ทีนี้ก็ทำให้คนทรงก็จะบอกว่า อ่ะได้เหมือนกันทีนี้เอาตอนนี้เขาใช้ เนื้อสดแบ่งกันไม่ได้แบ่งกันเหมือนเมื่อก่อน แบ่งเป็นเนื้อสดเนื้อสดแบ่งกันแล้วเนื้อไก่ก็ต้ม ต้มเสร็จก็ไม่ได้กินนะ
แปดพันเก้าครับ
จนกว่าจนกว่าเจ้าพ่อจะกินเสร็จ ก่อนจะกินน่ะ เขาจะขอเมื่อก่อนนี่เขาจะดูที่กระดูกไก่
ไอ้วีโวกับช่างครับ
ดูกระดูกไก่ว่าดีหรือไม่ดี
วีโว
วันนี้ที่คนที่มัดมือกับเกาผีดีหรือไม่ดี จากนั้นเสร็จปั๊บเขาก็ไปไอ้ ไอ้ ไอ้นั่นอีกไอ้อะไร ถ้าดีเขาก็บอกดีแล้วไม่ไม่ได้เอากลับมาเอาไข่หรือว่าเอา ไก่หรือว่าทำพิธีครั้งนี้ดีหมด ต่อจากนั้นมันสุกอะไรเรียบร้อยทุกอย่างเขาก็จะมีพิธีกันไปไปถามดูดูหมอดูอีกทีหนึ่งว่า เจ้าพ่อกินเสร็จหรือยัง เขาก็จะไปเอาใบไม้มาให้ คนทำ คนทำเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ถ้า ถ้ากินเสร็จ เขาก็บอกให้ เจ้าพิธีกรรมหรือเก้าผีมาว่าบอกว่า อ่ะกินเรียบร้อยแล้วกินเรียบร้อยแล้วทีนี้เขาทำพิธี ไอ้นั่นเอาไก่ลง ไก่ไก่ลงจากไอ้บนนั่นนะบนหิ้ง ที่หงอ่ะ เอาลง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 ของใครของใครเขาก็จำได้เพราะว่าเขาทำเครื่องหมาย ไก่ทั้งหมดทุกตัวต้องขึ้นบนอันนั้นหมดเลย ทุกตัวต้องขึ้นหมดหมดแล้วเขาก็เอาลงเป็นไก่ใครไก่ใครเขาก็จะบอกบอกมา บอกเอาไก่ใคร เจ้าของคนที่เอาไก่ไปก็จำได้เขาจะทำเครื่องหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็ รอ เอาเหล้าขึ้นไปอีกทีหนึ่งเหล้ารอบสองเหล้ารอบสองนี้ เอาพรเรียบร้อยแล้วก็จะไปขอพรกับผู้เฒ่าผู้แก่ ให้ไปเอา เหล้าขอพรกับผู้เฒ่าผู้แก่เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เอามาเหลือเหลือเนี่ย เหลือเหลือนิดหนึ่งเขาก็ไปเทรวมกัน เทรวมกันแล้วทีนี้รอนุ่น ใกล้จะกินข้าวอีกทีหนึ่ง ใกล้กินข้าวเขา เรียบร้อยหมดทุกอย่าง เรื่องต้มเขาก็แบ่งกันหมดเนื้อต้มเนื้อหัวหมู หัวหมูกับ ไอ้เท้าหมูหรือว่าหูหมูเนี่ยเขาจะเอาขึ้นบน หมดเลย เขาก็จะเอาลงพร้อมกับไก่ หลังไก่นิดหนึ่งแล้วเขาจะมาแบ่งกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นอีกไอ้ แบ่งกันเสร็จเรียบร้อยอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เกาผีก็จะ กินก่อน เจ้าผีจะกินคนที่หนึ่งกินแล้วคนที่สองคนที่สองแล้วคนที่สามถ้าคนที่สามกินเสร็จเรียบร้อย ก็ บอกชาวบ้านว่าเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วเรียบร้อยคราวนี้เขาก็เริ่มกินกัน เริ่มกินกันเสร็จแล้วเขาก็เอาข้าวนะที่เหลือไม่เอาข้าวกลับมานะข้าวนั้นที่เหลือที่เรากินไม่หมดก็ไปให้เจ้าพ่ออีกทีหนึ่งบอกว่าให้ทำ ไร่ทำนาทำข้าวปลาอาหารมีอะไรขอให้มันเหลือเหมือนกับที่เรากิน มาบอกว่าให้มันเหลือเหมือนกับที่เรากิน เรากินเหลือก็ไปให้เจ้าพ่อถ้าไม่เหลือก็แล้วไปบางคนก็ไม่เหลือบางคนก็เหลือส่วนมากจะเหลือ
เนื่องด้วยพิธีนี้ทำขึ้นบนพื้นฐานความเชื่อของคน ย่อมหนีไม่พ้นข้อตกลงหรือข้อปฏิบัติของคนในหมู่บ้าน ถ้าหากมีคนทำผิดกฎหรือทำผิดประเพณี ย่อมจะมีผลกระทบที่ตามมา ซึ่งกฎระเบียบและการแก้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็จะปรากฏดังนี้
ผมขอพูดถึงเรื่องของความเชื่อชนเผ่ากะเหรี่ยงของเรา คือจากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันเคยมีครั้งหนึ่ง ที่ว่าคนภายในหมู่บ้าน เข้าไปตัดไม้ ในบริเวณ ซุ้มของประเพณีของหมู่บ้าน ทีนี้ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่ หรือว่าไอ้เจ้าที่หรือซุ้มผีชาวบ้าน ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ไปตัดตัดโดยพละการ ก็เลยมีแบบ ยังไง คนที่ไปกระทำไปตัดตัดไม้ในบริเวณ ซุ้มผีชาวบ้าน ทำให้คนที่ไปตัดเกิดอาการวูบ ผู้เฒ่าผู้แก่ภายในหมู่บ้าน เลยบอกว่า ไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อน จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันเห็นผลทันตาเลยทำให้เชื่อว่า ไอ้ความเชื่อของบรรพบุรุษเป็นความจริง จากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ ก็เลยให้ทางผู้ที่ไปตัดไม้ ในบริเวณซุ้มชาวบ้านซุ้มผีชาวบ้าน ให้ไปขอขมา โดยการขอขมานี้ไม่เหมือนการเลี้ยง คือขอขมามีแค่ธูปเทียน ดอกไม้ แต่การเลี้ยง คือมันจะต้องมีหมูมีไก่ มันต่างจากการขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งบรรพบุรุษเราสืบทอดมา ด้วยความเชื่อนับถือ มาตั้งแต่หลายชั่วอายุคนแล้ว ผมเกิดมาผมก็เจอแบบนี้มาตลอด เลยเชื่อแน่ว่ามันมันยังไง เชื่อว่า มันน่าจะสร้างให้เราที่ว่าเรา เคารพนับถือ หรือว่า มันเป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เราไม่ประพฤติไม่ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง อยู่ในความเชื่อของบรรพบุรุษเรื่อยๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี ทำทำทำให้เรา มันมันคล้ายๆกับกฎระเบียบอย่างหนึ่งที่ต้องปฏิบัติ สืบมา
ไม่เพียงแต่ประเพณีเปิดบ้านปิดบ้านเท่านั้นที่ยังน่าสนใจนะคะ ยังมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจของชาวกะเหรี่ยงก็มีที่ยังปรากฏอยู่ค่ะ
ได้แก่ หนึ่ง ผ้าถุงลายกะเหรี่ยง ที่ทอลายขึ้นเฉพาะกลุ่มของชนกะเหรี่ยงเท่านั้น สอง ฆ้องกบ ซึ่งเป็นกลองที่ใช้สำหรับตีเล่นบรรเลงดนตรีที่มีความเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ สาม เครื่องประดับต่างๆ ที่มีความสวยสดงดงาม และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่ม เพื่อที่ประดับกายของกลุ่มสาวชาวกะเหรี่ยง สี่ ชุดของชาวกะเหรี่ยงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตน แบ่งแยกสถานะของผู้หญิงของชาวกะเหรี่ยง ที่รุ่นสาวจะใส่ชุดสุมล่อง ส่วนผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะใส่ชุดมะเดือยหรือชุดลูกเดือยนั่นเอง
เดี๋ยวพระอาทิตย์ลงก็จะถึงคิวกูละ
ประเพณีอื่นๆ นอกเหนือจากประเพณีปิดบ้านนี้นะคะ ก็จะได้แก่
ณีผูกข้อมือ ประเพณีเซะเยง หรือที่เรียกว่าประเพณีสืบชะตาค่ะ และมีประเพณีเลี้ยงผีขุนน้ำ รวมถึงประเพณีเลี้ยงผีบ้านและผีสวนอีกด้วยค่ะ
จะเห็นได้ว่าชนเผ่ากะเหรี่ยงโพร่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแช่ฟ้า อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ มีความหลากหลาย มีความน่าสนใจทางด้านประเพณี วัฒนธรรม ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่หันมาให้ความสนใจ รับรู้ถึงความงามที่ซ่อนเร้นอยู่ในวิถีชีวิตของชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในบนผืนแผ่นดินไทย